ครับวันนี้เรามาเล่าข้าวหงหินกันต่อนะครับอันบทที่สิบหกเนี่ยก็ได้ไปห้าตอนแล้วนะครับวันนี้มาตอนที่หกแล้วกับครับก็จัดเตรียมกันจัดงานจัดการนะครับมาการและเล่นต่างๆนะครับมากว่าจะสมโพธิอาบน้ําลงส่งกันนะครับอ้อันก็คงจะไปอีกตอนสองตอนนะครับเห็นไหม่าวันนี้ก็อู้ถึงอาการและเล่นก่อนนะครับครับเราลองไปคอยต่อครับ ก่อนที่เฮาะจะไปกันนะเออเฮาไปก่อยลักษณะของการเขียนข้าวของเปิ้ลให้ก่อนนะครับเอออข้าวโบราณนะเออเปิ้ลมีหลักการเขียนของเปิ้ลน,นะครับเห็นไปมาก็คือเท็จตัวเตียวสามตัวเลียวบาดหลังบาดหน้าอืมมันก็จะทำเพื่อ,อนอวักหนึ่งและวักสามเห็นไหมวักหนึ่งวักสามวักสามเห็นไหมมันจะเป็นซี่กั๊มเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมอ่า แต่ถ้าสมมติว่ามันอธิบายความประชัตนะอันนี้มันกสามอันนี้กสามเนี่ยระกนุโลมว่าเป็นสี่กำได้ไหมะโอเคนะครับมันมันเป็นอันอาข่าวโบราณมาเป็นยี่นะครับเห็นไหมมันก็เหมือนอันคล้ายๆก่อนแปดตลาดนะครับเออในภาคกลางอ่ะคนบอกว่าบาทมันมีแปดกำเออถ้าอธิบายความประชัตประกาศนุโลมว่าเป็นเก้าได้เออนะครับคล้ายๆกันนะครับรักการเขียนนะครับเห็นไหม อันข้าวโบราณนี่ปุ่นมีฉันทะลักนะครับเออเฮามาดูฉันทะลักกันนะครับปกติแล้วอันข้าวปุ่นจะเขียนเป็นบดบดบดแล้วก็บดน้อยๆนะมมนจะมีอยู่สามบาทนะครับบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมมันจะมีอยู่สามบาทนะครับอันหนึ่งบาทมันจะมีอยู่สี่วัก 1, วักหนึ่งวักสองวักสามวักสี่เหนกรรมที่ลงใต้วักนะครับเออปุ่นกำหนดเสี่ยงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณน,นะครับเออจะเขียนกันไปเลยนะครับเออครับเฮามรอ่อยฮะสันทลักษณ์ครับ,าารรบวันนี้เฮาจะมาเริ่มบทที่หนึ่งเลยนะครับเห็นไหมบทที่หนึ่งบทที่หนึ่งเปิลบอกว่าลงในเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้หลังเออหลังเป็นเสียงจัตวาครับเออโอเคนะครับ อันวัตติสองนี่ลงในเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้วุดิวุฒนะก็่าวุดเออเป็นเสียงตีสัน้นตีตายไหมโอเคได้ไหมอันวัตติสามนี่อันอ,อ่าลงในเสียงทโทพิเศษโทเมืองเออฮ่าเ <c oughs> นี่ยอันนี้มันเป็นอันเสียงของอันเจ้าใจยวนนะก็ไปม <c oughs> าเจ้าใจยวนบอกว่าเจียงแสนเจียงใหม่นะก็เออสี่คิ้วล่าอัน สระบุรีราชบุรีมวลกันหมดนะครับแต่วนนะครับเห็นไหมค่าเนี่ยค่านะครับเล่นเบี้ยเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะสูงกว่าอันโทรปกติไทยหน่อยนะครับครึ่งเสียงนะครับนะครับอ่าอันวอกจีวอกดีสี่เนี่ยลงรู้เสียงสมัครครับลองลองนะครับเห็นไหมลองครับอ่าได้ละได้ไปหนึ่งบาทแล้วนะครับไหม อันนี้เป็นฉันทลักของอสำเนียงของไตยนยนนะครับเออท่านจะไปเอาเสียงอของไตเลือกไตยองมาปดนะครับเออโอเคนะครับเดี๋ยวเอาให้มันจบไปก่อนเลยจะอยธิบายให้ดูครับอันอช่ว่าที่หนึ่งของบทที่สองเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงเสียงตีเนี่ยเนี่ยคล้ายๆกับตรงนี้อะไรไหมสั้นก็ได้ยาวก็ได้วุดเนี่ยมันเป็นเสียงอันตีสั้นใช่ไหมอันนี้พายเป็นเสียงตียาวใช่ไหมโอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสียงทีมนนะครับหมายไหมอ่าโอเคนะครับหมายอ่าเสียงทีสั้นอะไรได้ยาวก็ได้นะครับโอเคนะครับอ่านวัคติสองนะลงในเสียงจัตวาครับหมายไหมของของนะครับอ่าโอเคนะครับอ่านวัคติสามนะลงในเสียงสมันครับทองนะครับทองอปับหมายไหมอ่าอันวัคติสี่ในลงในเสียงโทพิเศษทงเมืองเล่นเล่นนะครับ อันนี้มันเป็นเสียงของไตยวนวลโดยเฉพาะเลยนะครับเล่นนะฮะโอเคนะครับเอ็มมาอ่าได้ไปสองบาทแล้วครับอันบาทที่สามนะครับเออตายว่าท,ที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยเพิ่นบอกว่าลงเลยเสียงอ่าสามานก็ได้เออจัตวาก็ได้แดงเออเป็นเสียงอันอ่า,อา,อาสามันครับเออโอเคนะแดงโอเคนะอเอนะ็มมาพวกเขาได้สองเสียงแล้วเข้าเอ็มม มันก็เหมือนอันอันตายวักอันที่หนึ่งบทที่หนึ่งนะอันเดียวกันวักที่สองลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองเส้นนะครับเส้นโอเคนะครับอันวักที่สามลงด้วยเสียงสมัครก็ขันคันนะครับขันอันวักที่สี่ได่ลงด้วยเสียงตีครับสั้นก็ได้ยาวก็ได้ายเป็นเสียงตียาวโอเคนะครับอการนับเสียงตีนั้นต้องนับแบบอัน <speaking spirits> <coping> <boom>. เสียงของไตงยวนนะครับเชียงใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นฉันทลักษณ์ของไตงยวนนะครับงานเดียวเดียวหมดอันนี้เลยอธิบายดูครับครับตายต่อไปอันใตว้วอกที่หนึ่งของบาดท,ที่หนึ่งเนี่ยมาอ่าอันนี้กันโอ้ไปแล้วเพิ่มได้สองเสียงนะครับสมมันหรือจัตวาแตงแตงเป็นเสกสัมมันครับโอเคนะครับแตงเป็นเสกสัมมันครับ อันวัคติสองนี่ยลงด้วยเสียงตีครับแบบนี้ซันก็ได้ยาวก็ได้จ้ายเป็นเสียงตียาว u ฮะจ้ายเป็นเสียงตียาวนะครับโอเคนะครับอันวัคติสามนะลงด้วยเสียงโทพิเศษโทรเมืองได้ได้เป็นเสียงอันโทพิเศษโทรเมืองเห็นไหมอันวัคติสี่นะลงด้วยเสียงสมันับวงในวงแบบนไี้ในวงโอเคนะครับอ่าได้อะไรไหมอันนี้คือฉันทละลักเห็นไหม อันเครื่องหมายสีชมพูเนี่ยที่หมายมือเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของอันไตยวนนะครับไตยวนบอกว่าจำไตยวนอันเจียงแสนเจียงใหม่ที่คิ้วสระบุริษัทบริมเวิร์กันดโมด้วก็ไตยนวลนะสกไตยวนนะกันไหมอันนี้มันจะเป็นอันสัญลักษณ์ของอันไตยวนนะครับเออโอเคนะครับท่านจะไปเบาเจียงมไตเลือมาโปนนะครับเออเห็นไหมเขาชอบมาโปนเด้จ้าเห็นไหม เอออย่างกัมบาอันนี้นี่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 อันนี้เอาเอาเลยวันนี้เอาหน่อยนี่นี่นี่อย่างกัมบาเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้พาภาษาไทยพอนออกเสียงเองนะครับหมดนะหมดนะครับเห็นไหมอันไตยไทยยวนพอนออกเสียงจัตวาหนักก็เห็นไหมหมดเสียงหมดซอยหมดเสียงหมดซอยอันไตยรื้อพอนเอาอ่าไตยรื้อพอนเอาเสียงตีมาเนี่ยพอนเอาไม้ตีมาใส่พ้นออกเสียง มดเสียงหมดโซยเออจะเอาหมดเนี่ยมาใสุ่ดเนี่ยมันมาได้ครับมันมันเป็นเสียงเทียมๆนะครับท่านท่านแปลงแปลงอันเสียงจัลวามาแปลงเป็นเสียงตีนะเอออันจัลวาเสียงอันจัลวาของไตยนนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสารลับของไตยนนะครับเห็นไหมเออท่านเอาเอาเสียงจัลวามาแปลงเป็นเสียงตีแล้วมามาจะเอามาแทนเสียงตีตรงนี้ไปได้เลยครับเห็นไหมเอออันเนี้อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี้ย อันนี้ไอ้วุฒินี่นะครับเสียงตีวุฒนี่ยนะองค์ใจเลือกับใจยองพ้นออกเสียงโทนะก็เป็นวุฒินะครับวุฒิวุฒินะครับวุฒนะครับอ้าวุฒิอ้าวุฒิมันเป็นยังไงเลยอันพายเนี่ยพายเนี่ยเนี่ยพายเออเสียงตีมาเอ่าอันใจอันใจเลือกับใจยองพ้นพายนะก็พายนะแก้วนี่แก้วนี่เสียงเอกเป็นแก้วนะครับแก้วพายแก้วพาย พายนะก็ม่ใช่พายนะก็มันเห็นไหมอ่านค่าอ่าค่าเนี่ยอันอันอ่าค่านี่มันเสียงอันโทรพิเศษโทรเมืองเรากับเห็นไหมภาษาไทยนี่อันอ่าพี่คาดเห็นไหมถ้าไทยถ้าภาษาไทยพี่คาดค่านะครับเห็นไหมอ่าพี่คาดค่าอันอ่าถ้าเป i i ็นอันตาย้อนเปพี่คาดค่าอัน ถ้าเป็นไตเรือป้นคานะครับคาบะมาฆ่านะครับเปิดออกเยงเองนะคานะครับขาดนะครับมาเป็นขาดนะครับหมายไหมขาดขาดก็เป็นขาดนะพี่เป็นเสียงที่เป็นพี่พี่นะครับมาเพียงเจนโทนะครับอ่าพี่พี่ขาดพี่ขาดขาพี่ขาดขาไอ้ม้วนเล่นเอีม้วนเล่นมันแต่มันใจโยนะครับหมายไหมแต่อ่า อันเล่นเนี่ยเปิ้ลเล่นนะครับหมายมาอ่อันใจใจเรือเล่นไอ้ม่วนก็เป็นม่วนก็ม่วนเล่นม่วนเล่นมวนเล่นนี่เลยไม่เป็นไหมมันมันมันอันเนี่ยเนี่ยภาษาเนี่ยของเนี่ยนะครับหมามั้ยของเนี่ยอันใจยนมันออกเสียงของนะครับหมามั้ยอันจจตวานะครับหมามั้ยแต่ใจเรือเปิ้นอันเออเปิกของนะครับของมันมันเปินเหมือนกับใส่ไม่โทไม่ตีป่้นะ เป็นคลองคลองนะครับคลองมันมันคลองบนอนางบนน่ะเห็นไหมคลองมันเป็นยังงมันมันมันปิ้นกับเป็นมดะครับเห็นไหมอันนี้มันเป็นฉันลักของอันใจใจโยนนะครับเออท่านท่านใหญ่ไปสร้างอันฉันลักของใจเลือก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับเออเพราะว่าอันอันเนี้ยเนี่ยเพราะว่าอันภาษาละนานี่ยนะมันเขียนเหมือนกันนะครับเออเห็นไหมอ่าอย่างถ้าท่านจะสร้างฉันลักของท่านเองนะก็เห็นไหม อันนี้ท่านต้องบอกว่าเป็นเสียงตีครับเห็นไหมลังลังเป็นเสียงตีครับเห็นไหมอันนี้อันท่านต้องบอกว่าเป็นเสียงโทครับวูดดึงกับบูดดึงกับบูดเห็นไหมอันนี้อันนี้ท่านต้องบอกว่าเป็นเสียงเอ็กนะเป็นคานะครับคาเห็นไหมอันนี้ลองเนี่ยเนนภาษาเสียงสมันน่ะท่านต้องบอกว่าเป็นเสียงตีก็ับเป็นลองลองลองะฟันฟันลองฟัน อันนี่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 บานพายเนี่ยพายเนี่ยอันแก้วนี่เป็นแก้วนะครับเป็นเสียงจันทวาใครไห่มาอันพายนี่เป็นเสียงโทนอแล้วกเป็นแก้วพายแก้วพายพายนะครับพายนะครับมันจะพายเลนไม่หามันเปลนมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือถ้าจะท่านจะแปลงฉันทลักษณ์ของอันของเต้เลือกกับเต่ยองถ้าก็ไปแปลงคนเดียวนะครับรหม่มาเนะก็กว่ากันไปเสียงอย่างไปเสียงอย่างก็วาดกันไปนะครับ อันนี้มันเป็นฉัน德拉ของใจลือนะครับใจชโดดดของใจยองนะครับเออใจยวนนะครับโอเคนะครับมันจะเป็นของใจยวนบบกว่าอันเจียงแสนเจียงใหม่อ่าสี่คิ้วราชบุรีสระบุรีนะครับเแม่อันเนี้ยเป็นของใจยวนนะครับเออเวลาท่านเขียนต้องท่านต้องเอานึกถึงสำเนียงของใจยวนมาใส่นะครับเอออันเนี้ยเนี่ยที่ที่ใหม่สี่มุูเนี่ยเอาละฉัน德拉ท่านห้วนะครับเออมันเป็นเจียงของใจยวนนะครับอืมอ่ะ เอาแล้วต่อไปท่านโว่ก็ว่าอันที่เปิห้องว่าข้าวนะมันพราเหตุใดสันใดครับเออมันเป็นเยี่ยนมาเปิห้องข้าวอันอาโหงหินมาตั้งแต่โบราณนะเห็นไหมเปิห้องอย่างนี้นะก็เปิลอยากเอากรรมตายของแต่ละบาดแต่ละบาดเนลองเนี่ยเล่นไหว้วงเห็นไหมเนี่ยเปิลอยากเอาเอาไปสัมผัสกับอันอันตายวรรคที่สองของอันบาดต่อไปนะครับเห็นไหมเนี่ยล่องเอามาก้องกับของเนี่ยสัมผัส สลอองสลอองเนี y, ่ยมาเล่นอะเนี่ยมาคล้องกับเส้นเนี่ยเนี่ยเนสัมผัสกันเนี่ยระหว่างบ้านเนี่ยมหมใช่ไหมอันว่ายใช่ยมว่ายมันก็สัมผัสกับใจเนี่ยเนี่ยมามากาะล้องเนี่ยกล้องด้วยสระนะครับสระไอสระใช่ไหมมันก็จะเป็นอี้ไปเรื่อยๆนะก็ักล้องเราไปเรื่อยๆมีกี่บ่กี่บกับกล้องไปเรื่อยๆเนี่ยเนาอย่างนี้ก็เน่าไปนะครับเอน่ามันเจ้าข้าวก็บเนาไปนะใช่ไหมเหมือนเหมือนแบบอัน เอ้เชือกข้าวปนห้องปนห้องข้าวปนเหลือข้าวอย่างเดียวมันเชือกมันยาวไปแล้วก็ห้องข้าวอันนี้เนี่ยคือข้าวมันคือเป็นที่มาเนี่ยมันโยงใยกันเป็นเป็นข้าวเชือกข้าวอันน่ะเออโอเคน่เป็นข้าวเอาละต่อไปท่านหูแล้วนะครับระวังบาทนันพื่อจะเอาสระไปกองกันเออระวังว่าเป็นยังไงกันครับเออระวังว่าเออระวังบาทเพื่อเอาสลระกองกันเอาระวังว่าเอามาอู้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับ อันกู้ท <mythology> ี่หนึ่งกับวักที่หนึ่งวักที่สองนั่นแหละกู้เป็นกู้ที่หนึ่งนะครับกู้ที่สองกับวักที่สองวักที่สามนี่ครับแม่ไหมกู้ที่สามกับวักที่สามวักที่สี่แม่เนี่ยเราจะอู้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับอ่าต่อเหามาอู้กู้ที่หนึ่งก่อนนะครับอันวักที่หนึ่งและววักที่สองเนี่ยในข้าวหงหินนี่นะครับแม่ไหมเปิ้นจะอันเออเน้นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่นะครับเออ พ้นไปโนใจอันเรื่องอันสละมาก้องอ่ะนะครับเหมือนนันระวังบาทเลยไหมพ้นจะเอาสละไปก้องะไรมั้ยอันนี้ระวังอันวาเรื่องวักสองเนี่ยพ้นจะเอาเอาเนื้อเรื่องเอาเป็นไงครับเออบเอาสละพ้นมาโศนใจเออถ้ามัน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 ก้องกันได้แล้วครับเออก็ดีนนะกรดีก็ไรอ่ะถ้ามันก้องกันได้ก็ดีเออโอเคนะครับทำอะไรก็ลรา โคนพัดหลังเอ,อแล้วลางแล้วลางหลังแล้วลางโอเคแล้วไงมามัน่ามีสะอังสะอังเลยเนาะเห็นไหมอันนี้เป็นห้องวัาสมผัสแบบใน,นเรื่องนะครับมาเกี่ยวกัสะะบสาระแล้วไ็มาเอาละต่อไปโปกแกวพายออทั่วทั่วเบีย้ยทั่วเบีย้ยมัน่ามีสารายสารายตรงนี้เลยมั เนี่ยเพ่นเพ่อนพ่อนเหมืจะเป๊ะแลาเอามาใส่แล้วก็เอ็มมาโอเคแล้วก็มาต่อไปอ่าหัวดำแดงเออเจ้ามือเออหัวดำแดงเจ้ามือแปรงเส้นเห็นไหมเจ้ามือหัวดำแดงเจ้ามือมามันเป็นเนื้อเรื่องที่มันโอ้กันอันนั้นต่อเนื่องกันนะเออหมดหมดต้องเอาจะแลงจะแลงมาใส่ไหมเนี่ยเนี่ยพี่น้องว่าสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับเห็นไหมอันต่อไปแล้วครับการถูกเข่าแตง ผ้า,าหัวเออผ้าหัวฮับใจเออนีน่ๆๆมันมันมีแส,ลงแสลง,แสลงแสลงใช่ไหมอ่าสรุปแล้วก็เป็นการสัมปทานแบบใน,นเรื่องมดนะครับถึงสี่ตีมาสี่สี่กู้โอเคนะครับอ่าถ้ามันพวกสัมปทานได้ก็ดีไปนะครับจพวกสัมปทานไหนมาถ้ามันพวกมาโอเคนะครับต่อไปวักที่สองหรือวักที่สามนะครับอ่าเอามาอู้ถึงวักที่สองหรืวักที่สาม ครับปกติแล้วอของบัตรที่หนึ่งนี่ก่อนใช่ไหมปกติแล้วอันอันวัคทีนหนึ่งและวัคที่สองเนี่ยจะต้องทําหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวนะครับไม่ใช่ไหมเจ็ดตัวเตียวไปก่อนเจ็ดวัก่อนอันอันวัคที่สามนี่จะต้องทําหน้าที่เป็นสามตัวเรียวนะครับไม่ใช่นะสามตัวใช่ไหมเรียวเรียวยังไงครับก็อันก๊อมใต้วัคของอันของบัตรที่สามเนี่ยใช่ไหมเรียวไปแบบอันอันไปหาอันวัคตายวัคที่สองนี่ใช่ไหมอ่าอันถ้าเป็นอัน เอาว่ากัรอันบัตรท,ที่หนึ่งกับบัตรที่สามเนี่ยวักที่สองวักที่สามวักที่สองวักสามของบัตรที่หนึ่งบัตรที่สามเนี่ยบนยกเว้นหื้อวันจะเลียวแบบสละก็ได้เออเหลียวแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้เห่ไหมฮะข้าเหลียวมหาวุฒิอันนี้เป็นอันเหลียวแบบเนื้อเรื่องนะครับ <c ười> มันมันถ้ามันลงสาลอุตสาลุตตรงนี้มแน้ว่ามันเป็นเสียงตีมา <c ười> ครับอ่าโอเคนะครับอันนี้เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องนะแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นอันตียาวเนี่ยตรงเนี้ย เป็นตียาวอย่างพายเอออย่างเงี้ยน,นะกามันก็มีโอกาสที่จ,จับลงอ้ายไ้าไพ่ไอ้ยังเนี้ยได้นะครับโอเคนะครับอ่าต่อไปวักที่สองหรือวักที่สามของบัดก้อมเนี่ยครัก็เห็นไหมอันนี้สามตัวเร็ววักที่สามเนี่ยสามตัวเร็วนะครับเห็นไหมเน้นนะก็เน้น,ก,นกรมตายวักที่สามเนี่ยือเร็วไปหาตายวักที่สองนี่แบบสละนะครับเออเน้นแบบสละเห็นไหมอ่าเห็นไหมอันนี้อันนี้บัด บาดกล้องข่าวกล้อมันเป็นอย่างนี้นะก็เห็นมาะเป็นเน้นคือเหลียวไปนะก็เน้นไม่ใช่บังคับนะครับเออเพราะว่ามันยังมีข้อการนันนันยกเว้นอยู่ว่านะครับเออคำาว่าทองเนี่ยมันไปนเสียงอื่นๆไปเหี้ยเออเสียงอันคมเป็นทองเออเป็นทองเป็นทองเออเอาแล้วแล้วมันจะอยู่ตายวาก่สามนี่มันได้ไยไหม พราะว่าตายวักที่สามคองบาดก้มเนี่ยเข้าขก้มเนี่ยพ้กนกำหนดแล้วไปเสียงสมันแล้วก็เนี่ยเนี่ยนี่ท้องไปเสียงสมันใช่ไหมถ้าเป็นทองทองท้องแล้วมันก็ต้องไปไว้ด้างหน้าบ่อยมแล้วก็ลงกลมได้กัได้ที่ยิงเงินนี่อะไรไ,ไหมอันกมที่มันไปเสียงสมันน่ะเออมันแ่งกันไปห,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 หัวโยงเลยนครับที่ผ่านมาท่านก็หันอยู่หลายแล้วนะครับเห็นไหมเอ,อาละต่อไป อันวัคที่สองวัคทีนสามอันของบาดท,ที่สามเนะี่ยอันนี้ก็โอ้ไปแล้วนะครับโอ้ไปอันตะกี้ละอ่าวัคที่สองวัคที่สามของบาดท,ที่หนึ่งและบาดท,ที่สามไม่เหมือนกันจะเลียวแบบสลักอะไรเลียวแบบน,นเรื่องก็ได้คัน <c oughs> เลียวมาหาเส้น <c oughs> เห็นไหมเขียนสําคัญนะเลี้ยวไปหาเส้นเห็นไหมอันนี้เปินเป้นเปิ้นเลียวแบบน,นเรื่องนะครับเห็นไหมโอเคนะครับก็ได้สองอย่างนะครับเห็นไหมเออดูอดีนะครับ อันนี้แล้วอันนี้วัตที่สองวัตที่สามของอันบัตรที่หนึ่งเนี่ยมัายไหมอันบนพูดมันเป็นการสัมผัสแบบอันเหลียวเหลียวแบบเนื้อเรื่องนะอันนี้ได้เหลียวมหาใจอันนี้เหลียวแบบอันสลายไหมโอเคนะครับก็มันได้สองอย่างนะครับท่านการเลือกเอานะครับเวลาแต่งมาโอเคนะครับต่อไปเอามาอู้ถึงวัตถที่สามหรือวัตถที่สี่นะครับไหนมอ่าวัตถที่สามหรือวัตที่สี่นะครับอันวัตถที่สามหรือวัตถที่สี่นะอันของอันอ่า อันบาดท,ที่หนึ่งเนี่ยบาดท,ที่หนึ่งและบาดท,ที่สามเนี่ยบาดท,ที่หนึ่งเนี่ยไหมอันเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่ปุ่นถือว่ามันเป็นเป็นวัียวก่อนนะครับเพราะอย่าเขียนติดๆกันนะเข้าไหมโอเคนะครับเห็นไหมเพราะว่าปุ่นถือว่าอันสองตัวหลังเนี่ยสองตัวหลังสองตัวหลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับอัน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 สามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าได้ไหมเนี่ย mia? ด้วยสระหรือด้วยอักษรเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหม อันค่าปันบะหมี่อันนี้มาสัมผัสใช่ยังอันนี้ขีดเออสำคัญแบบอะไรอย่างซ้ำว่าย่างอันนี้ไหนเออได้แม่อันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้ไหนก็ได้เนแม่อันไหนแหมจะละไอไหมอันได้ก็จละไอไหมอันนี้เนี่ยมันเป็นการสัมผัสสละป้นถือว่าเป็นวัคเดียวกันนี่ยมันเป็นการสัมผัสภายในวัคนะครับแม่ภายในวัคแล้วมัน มันจะทำเมื่ออ่านเวลาจอยเวลาอ่านข้าวแล้วมันจะมึนลื่นไหลนะอย่างเช่นไหนมัผ้าหัวหับใจเออกิ่นที่ได้ในวงใช่ไหมมันมันไ่ต้องไปเปลี่ยนลิ้นไปทางอื่นมันสลายอะได้แล้วก็ในวงเลยมันมันลิ้นมันรวดไปเลยมันเนี่ยเนี่ยมันทํเมื่อข้าวมันมึนลื่นไหลเพราะเหตุนี้ครับไหนมั้ยโอเคนะครับแต่ปัจจุบันในวัคซีนสามวัคซีนของบาทที่หนึ่งบาทที่สามเนี่ยพ้นได้แยกเป็น สองวักสองวักนะครับมาเหมือนที่เราหันปัจจุบันเนี่ยมันมันก็จะทํามืออันแต่อันแต่ละบาทแต่ละบาทนั้นมันมีอยู่สี่วักสี่วักสี่วักโมนะครับเหตุผลก็คืออันตายวักที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนอันมีฉันทะลักเฉพาะของเพื่นแล้วก็เสียงสมัณฑ์แล้เสียงโตพิเศษแล้วก็แบบดูดีไหมอ่าไหมอ่าเพื่นมีฉันทะลักเฉพาะของเพื่นนะครับไหมอันอัน ได้วัคที่สามอันของบาดที่สามเนี่ยมันมีฉันทะลักเฉพาะบวกแล้วก็เป็นเสียงสมันเลยแม่ไหมมันเป็นฉันทะอันฉันทะลักเฉพาะของบวกเห็นไหมเห็นไหมอันเนี้ยตายอันของอวัคซีนที่สามของบาดที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเสียงโควิดเจได้เออค่ามันเพิ่มันี่ยลงอย่างงี้มาโอเคนะครับท่านก็คงเข้าใจแล้วนะครับมาต่อไป วักที่สองหรือวักที่สามของอันบาทก้อมข้าวก้อมนีน่เ้าก็ไปไหมอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันตั้งหน้าพื่ไอ้แม่เนี่ยนะวักหนึ่งวักสองเนี่ยอ่าเพื่อเน้นไปการสัมพัส์แบบนเรื่องไปส่วนใหญ่ไปนะครับเออถ้าสมมติมันพุกสัมผัสสละกันได้ก็ดีนะก็เออเชี่ยงเงินทองเนืองนันนีมวนเล่นเนี่ยมันต้องเอาสลองสลอง,ลองมาใส่ไหมอ่าทองเนืองนั้นมวนเล่นเนี่ยมันมันไปเลยมันเนื้อเรื่องมันปลาไปละโอเคนะครับ ตั้นหูแลนะครับสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบัดระหว่างวัคอู้ไปโมดนะครับสองแกสองแกะน,นะครับแต่ข้าหวหงหินนี่ยเพื่ยังนเน้นอยู่นะครับเน้นไปสามสามชี้ย่างคนนะครับเออเน้นสามสามชี้ย่งก็คืออันเน้นอันแรกนั่นก็คืออ่าเน้นเอกทรงนะครับเอกทรงเน้นเอกทรงก็คือพุทหันเชียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้ไหม เสียงโถพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้ปุ่นพยายามหาอันเอกทรงเขาไปใส่แล้วก็แม่เอกทรงเอกทรงน้ำก่อนนล้วมันมมวนนะครับแม่อ่าอันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับก็คือไม่เอกเะเงเอกนะครับอ่าแล้วก็ไม่เอกเจงโทนะครับอ่าแล้วก็เสียงเอกนะครับแล้วก็เสียงโถนะไงแม่เดี๋ยวเอาก็ไปไล่กอยนะครับเออโอเคนะครับอันต่อไปอันที่สองนั่นนะปุ่นจะเน้นอันกรรมที่มันเป็นอันอัน สละอะสละตัวเดียวกันสองตัวติดกันได้มหมเนี่ยยังเกินเน่ยเลี้ยวลางใช่่ยมาเป็นลอลอเน่ยมารอลอเนี่ยมาอ่าอ่านเนื้องนั้นเนี่ยเนื้องนั้นเนี่ยมาโอเคแล้วกันปาดำแดงเนี่ยโอเคแล้วัช่ไอ่าอันอันที่สามแล้วก็ป้นเน้นอันกคำที่มันเป็นสละอันตัวเดียวกันอันนั้น ติดกันหน่ายไมอันเนี้ยอย่างเช่นอันนี้ก็ได้ลางกับอานี่ก็ได้มันสระอาเหมือนกันนะเพียงแต่ตัวน้ำไมีตัวสะกดลางอาอ้มันสระอาเหมือนกันนะครับลางอาอันเป็นอันสระเดียวหัวฮับอีกอันยังได้นะครับก็เป็นไม้กลัวเหมือนกันใช่ไหมโอเคแล้วก็ไอ้มนี้โอเคแล้วก็สระอันนี้แหละจะะกู้อันที่อาอันที่สี่นะคนก็กำซ้มวนนะครับเอออันนี้กำซ้มวล อันไหนี่มันมีอันบางอย่างเช่นไปพูดไปเพ้เดี๋ยวเดี๋ยวหันทั้งนี้หน่อยนะเข้าใจไหมอ่าเออนี่ยเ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 นี่อกรรมสำมวนครับแม่แล้วก็แม่ไหมแม่กาดแล้วก็แม่กาศนะโอเคนะเขใจไหมอ่าเห็นเนีครับอันนี้กรรมสมวนอ่ะแม่กาดแล้วก็แม่กาศคำว่าแม่มันมันซ้ำนะครับแล้วมันมวนนะครับแม่กาดแม่กาเอามาแม่มาแม่กาดกามัน มันมันม่วนไปหน่อยก็ไม่กล้าไม่กล้าไอ้มันมันมันม้วนนะก็โอเคนะครับเอาละละละเอาเหามาไล่กว่อันอื่นแล้วกันมาไอ้ไอ้ไอ้สมมตได้ไปละาจะกี่ไหนมาโคนพัดหลังเออไอ้ไอพัดกับหลังนี่มันเป็นการไม่พัดเมือไหร่ไหมพัดหลังเนี่ยมันถือว่าเป็นการสัมผัสแบบเลื่อนๆนะะั่นไ้มาปรเดี๋ยวเขาไม่นับถือแล้ไอ้พัดกับหลังนี่นะ,ะ่นไงไหม แล้วลางนะแล้วลางมันเป็นลอรอนก็ลอรอเห็นไหมอักษรกู้นอาวุธอาวุธมันเป็นสียงตีไหมอาเป็นเสียงสะมาใช่ไหมเปิ้อนหาเอกส่งมาได้เปิ้อก็เอาอันนี้เนี่ยอักษรกู้เนี่ยส่งแล้วลางอาวุธเห็นไหมแล้วลางเนี่ยแล้วลางเนี่ยส่งวุษมาคล้ายๆเอกส่งเหมือนไหมั้ยโอเคอนุโลมส่งได้โอเคนะครับต่อไปค่ะเห็นไหม ข้าเนี่ยมันเป็นอันเสียงโทรพิเศษเลยไหมอันคาดเนี่ยมันเป็นเสียงโทรโทนะครับแม่เนี่ยเสียงโทรอ่าก็คือเอกทรงเท็ดดิ้งนะครับเปเสียงโทรเนี่ยคาดคามันม้วนนะครับลงด้วยฟันลองเห็นไหมฟันลองนะครับอ่าต่อไปปูแก้วพายอันพายมันเสียงจีไหมอันแก้วเนี่ยเป็นไม่เอกเสียงเอกนึกไหมไม่เอกเสียงเอกก็แก้วพายก่อนจะลงพายก็แก้วพายอ่าแล้วมันม้วนนะครับโอเคนะครับ ทั่วเบี้ยอันเบี้ยมันเสียงโทพิเศษไหมอ่าเบี้ยเนี่ยเสียงโทพิเศษนะครับพวกเอาทั่วเนี่ยไหมทั่วอ่าไหมทั่วทั่วเป็นไมมเอกเสียงโทนะครับไหมไหมทั่วไมมเอกเสียงโทรไหมทรงเบี้ยไหมทรงเบี้ยแล้วก็แบบทรงเบี้ยออ่่าาทรงเบี้ยไหมอ่าทั่วทรงเบี้ยไหมแก้วนี่เป็นไมมเอกเสี่ยงเอกไหมทรงเสียงตีไหมทรงผ้าร้ายทั่วทรงเบี้ยกินของ เสี่ยงเงินทองเออเสี่ยงเงินทองเนืองนั้นเออไอเนืองนั้นนั่นเป็นไอนนอนนอยไหมอักษรกู้นะครับเออมช่ไนนอนะครับนนอมันเป็นนอนอยไหมอักษรกู้แล้วก็ม้วนเล่นเล่นมันเสียงโทพิเศษลงเมืองไงไหมอันม้วนนี่เป็นไม่เอกเสียงโทนะครับเออม้วนทรงเล่นอะไนเอกทรงครับใช่ไหม ต่อไปแล้วก็หัวดําแดงไอ้ดำแดงเนะี่ยมหดำกับแดงเนะี่ยมันเป็นดอดอดอ,อักษรคู่อยังอ่าพยายามใส่มือมันให้แล้วนเจ้ามือแปลงเส้นเนี่ยไหมเจ้ามือมันหมายไพ่หมายอันนั้นว้ายมแปลงเส้นเขียนสําคัญเออขีดให้มันจําได้ว่ามันเป็นพายตัวไงตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้น,น,นเนี่ยเอยเพื่อมันโกงและ้นล่ะแล้วต่อไปไว้มะไหมว้ อันไหวมันเสียงตีมันขีดนี่มันเป็นอันเสียงเอกน้อยมันขีดไหวขีดรงไหวมันโอเคนะครับไปมาเนี่ยเนี่ยอันลูกเล่นของอันเข้าวห้องหินพวกกิดเป็นอย่างนี้นะครับไปมาครับก่อนจะมาเล่าต่อกอ่อจิบน้ำก่อนนะครับครับต่อนะครับคน พัดหลังเออเันพัดหลังกับหมุนนะก็หมุนเแล้วลางอาวุธเออกับอะชัยลำมีดลำทวนอะไรมาพัดหลังลางอาวุธพี่ฆ่าฆ่าฟันลองเออแเี้วกบปุ๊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 บมาใครจะเข้ามาลูฮะอ้โปกแก้วพายเอออันนี้บัแก้วมาบักโปกแก้วพายมามันเป็นบัแก้วนั่นแหละบัแก้วพระท้องบัแก้วนะ ก่อนจะออกพายบนบักเกลเสี่ยงดวงไปก่อนทั่วเบีย้ยกินของเออมามันเรามันกนินเงินกินคำมาดรของมอโด้เสี่ยงเงินทองเนืองนั้นม้วนเล่นเลยมมาเจ่มางเงินทองเสี่ยงเงินม้วนวะไว้หมะหัวดําแดงเจ้ามือแปลงเส้น,นเขียนสําคัญคิดไว้เออ แป้งสําคัญขีดไว้ไมาฮอันเจ้ามือมันขี้โกงะมันหมายพรายไว้ไมันแป้งสมคัญขีดไวไม้ไวไมาเหนไมกันถูกเขาแต่งเออเห็ไหมมนถูกเขาแต่งอันแต่งแตง่แตง,แตงถูกนั่นแหละใช่ไหมพ่อหัวหับใจเออเนี่ยมันเหมือนวงไฮโลที่มันยับพรายน่ะพ่อหัวพ่อหัวก็คือคนยักษ์นั่นแหละอ่า กินที่ได้ในวงที่มันเหลือก็กินไปเออที่อันที่มันถูกไปก็อันไอ้ที่มันยักไปก็ใจไปไม่กาดไม่กา้านั่งเล็งลงถ่งล่างพ่องมือลงจะดาเกือบเที่ยงมือลงมันว่าบอกว่ามันะมันเงือแตกโป๊ะบ่ะโอ้เ,อเงินมันจะเสี่ยงละออกไปซื้อกินเออออกเสี่ยงออกไปอยู่ สุรามักเมียงเออจึงเหล้าจึงยาแค่บูมันหมักแข้งเออกินไปหมักแว้งมันสมัยนั้นโอเคนะบอกแว้งออพ่องบอกมีเงินเออพ่องมันเงินหมดแล้วก็บไปมาโดนเตียวแควงแข้งเฮอมยมีเงินก็เตียวแปะเชืออูกินได้เออแปะไะกอนแปะกินไปโอเคโอ้มันงานมันยังว่านะคนสมัยนั้น พัดมีเจ๊กเออสลิกล์เอ,อ่อเข่าขายนั่งเลี้ยงยายพ่องขายเข้าต้มขายไปเข้าต้มมาเนอะสมัยนั้นโอเคแนละ้วอ่าก๋วยเอ่อเตี๋ยวตีนหมูเออไก่อบจิ้นส้มผงปาลาลูกไม้เออโอเคแนละ้วมีสะปะสะเบดแล้วก็เออครับ อันอันอันนี้มันเป็นเรื่องการเล่นเรื่องการกินนะครับพราะครับอ่าแถมตอนทองตอนก็แท้จะเป็นเรื่อง,างราวสมบูรณ์แล้วนะครับมันจะเข้าเรื่อง,างราวสมบูรณ์แล้วนะครับครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ